สวัสดีค่ะ ก็เงียบไปหลายวันเนาะ ลาวพัฒนานะคะหวยลาวพัฒนานะคะ เมื่อวานก็เป็นลาว นักกษัตริย์นะคะ12ราศีเนาะ วันนี้เป็นหวยลาวพัฒนานะคะ อ่ะ ก็มาเล่าความฝันก็ลงไปแล้วนะคะก็ลงไปแล้ว แล้วก็สูตรคุณยายก็ลงไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นสูตรแอดนะ เมื่อคืนฝันว่ามีคนไล่ยิงนะคะ วันนี้มาเล่าความฝันเนาะ ฝันว่ามีคนไล่ยิงนะคะ ยิงเหมือนกับสงครามเลยอะ่ะ แล้วก็ขนาดมีคนไล่ยิงอ่ะยังห่วงกินอยู่นะคะท่านผู้ชม ในความฝันก็จะเห็นผลไม้เหลืองเป็นพวงๆเลยนะคะในความฝันนั่นนี่ในความฝัน อ่ะ จะว่าไหม เนาะ มั่นใจแล้วแหละ นะ ก็มีแค่นี้นะคะแต่ว่ามั่นใจสุดๆเลยคือชุดนี้นะคะ เนาะ ก็จะตรงกับพศใหม่นะคะ ใครชอบก็ตามนะคะไม่ชอบก็ผ่านเนาะทั้งหมดทั้งปวงบนดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะ ก็มีแค่นี้นะสูตรเราแต่ว่าคืออันนี้จับตามความชอบของเราเอง ก็จะมี55ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะไม่เปลี่ยนแปลงแค่เอามาย้ำให้ฟังเฉยๆนะคะ ก็ ระวัง57ด้วยนะคะเพราะว่าเป็นหลักๆเนาะ57นี่ไงแอดให้อยู่นะชุดนี้57 67 43เนาะ ระวังนะคะไปไหนไม่ได้ก็ตัวเดิมเนาะ แต่ว่าชอบสุดๆเลยก็คือชุดนี้นะคะ ชุดนี้นะคะใครทุนน้อยชุดเดียวเลยนะคะชุดเดียวนะคะ เอามาเบาเอียงมาเล่าความฝันไงคะมาเล่าความฝันเนาะ มาเล่าความฝันว่าประมาณนี้แหละ ว่าฝันว่ามีคนไล่ยิง แล้วก็มองไปโอ้ยผลไม้อ่ะเต็มนะคะ หมายถึงยังไงอ่ะ สูตรหวยเรามาแล้วใช่ไหมหรือว่ายังไง ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรคุณยายนะคะ ลงไปแล้ว สูตรคุณยายก็จะมี06 81 56 01 17 92 03 14นะคะ สูตรคุณยายมี8อยู่นะ แต่ว่า81เนาะ ฝันว่าคนเอาปืนไล่ยิงอ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงบนดวงวาสนาของตัวเราเองเนาะท่านผู้ชม มาย้ำแค่มาย้ำนะคะ มาเล่าความฝันนะคะ ฝันเห็นผลไม้นะคะ ไปหอบเอาผลไม้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามนะคะ วันนี้ก็ วันศีลน้อยเนาะจุดอยู่บ่ จุดธูปไหมคะพรุ่งนี้ก็วันพระเนาะ วัน เขาเรียกกันว่าวันศีลน้อยเนาะ ก็น่าจุดอยู่นะ เดี๋ยวเพราะว่าเป็นอะไรนะ เพิ่งเริ่มต้นเนาะ เพิ่งเริ่มต้นปีก็ไม่ถือว่าอันนี้ เดี๋ยวจะจุดให้อยู่นะคะ เดี๋ยวรอช่วงค่ำๆเนาะ เอาช่วงค่ำๆไหม ช่วงค่ำๆดีกว่าเนาะ ช่วง5 โมงเย็นเนาะ จุดค่ำๆหน่อยนะคะ เอาแบบนั้น อันนี้มาเล่าความฝันให้ฟังนะคะว่า มีคนไล่ยิงนะคะ ก็มาเจาะให้เลยชุดเดียวนะคะ แล้วก็เห็นผลไม้ ผลไม้นี่ถ้าไม่6ก็7อยู่ใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ทั้งหมดทั้งปวงบนดวงวาสนาของตัวเราเองนะคะ ท่านผู้ชมคะก็วิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะ ก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาติดตามเนาะ ขอให้มีโชคนะคะ ปีใหม่แล้วเนาะ โชคดีนะคะ ก็มาเล่าความฝันให้กันฟังเนาะ ก็จะมีเพิ่มมาหน่อยไม่ใช่เพิ่มหรอกคือตัดออกมาให้นะคะ จากตัวนี้นะคะ ก็จะมี ถ้าเป็นเบิ้ลก็55 66 44นะคะ แล้วก็มี3377นะคะเบิ้ล แต่แอดมาที่55นะคะ ก็ยังให้ชอบอยู่นะคะ แล้วก็ชุดก็จะมี57 67 43นะคะ เพราะว่าฝันว่าคนเอาปืนมาไล่ยิง แล้วก็ ตัวเองขนาด คนมาไล่ยิงตัวเองก็ยัง ไปหอบเอาผลไม้อยู่นะคะ ประมาณนี้ก็เลยเอามาเล่าให้กันฟังเนาะ เผื่อใครมาวิเคราะห์สูตรหวยแอดไงคะท่านผู้ชม ขอบพระคุณมากๆค่ะ